ตัวหน้าเหมือนกัน คำที่สองก็เหมือนกัน ส่วนท่อนที่สามเป็น
สังขา
ส สังขาริกัง
มีการชักชวน เกิดขึ้นโดยมีการชักชวน
เรามาดูดวงที่สามบ้าง ดวงที่สามปากกาเป็นสีฟ้าก็คือขึ้นต้นว่า โสมนัสสะสหคตัง อยู่ฝั่งขวามือเป็น ทิฏฐิคตะวิปยุตตัง ข้างในเป็นออ่าง
สัง
อสังขาริกัง แปลเลยครับ จิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจ ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด ต่อไปดวงที่สี่ดวงที่สี่เป็นปากกาสีฟ้า นะขึ้นต้นว่าโสมนัสสะสหคตัง ทิฏฐิคตะวิปยุตตัง ข้างในเป็นสสังขาริกัง แปลครับ จิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวน พร้อมด้วยความดีใจ ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด ต่อไปดวงที่ห้าเป็นปากกาสีแดง ขึ้นต้นด้วยคำว่า
อุเบกขา
อุเบกขาสหคตัง เบกนะครับพอปาอุเบกขาสหคตัง บาลีไม่มีบอใบไม้ นะ อุเบกขาสหคตัง เป็นยังไงอยู่ฝั่งไหน ทิฏฐิคตะสัมปยุตตัง ข้างในเป็นออ่าง อสังขาริกัง แปลครับ จิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉย ประกอบด้วยความเห็นผิด นะ เอาดวงที่หกครับดวงที่หก อุเบกขาสหคตัง ทิฏฐิคตะสัมปยุตตังสสังขาริกัง แปลครับ
จิตที่เกิดขึ้น
โดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความเห็นผิด ดวงที่เจ็ดครับ ดวงที่เจ็ด
หคตัง
อุเบกขาสหคตัง
ทิฏฐิคตวิปยุตตัง
ทิฏฐิคตวิปปยุตตัง
อสังขาริกัง อสังขาริกัง
ข้างในเป็นออ่างใช่ไหมครับอสังขาริกัง แปลครับ จิตที่เกิดขึ้น
โดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยๆไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่8ครับปากกาสีแดงเป็น อุเบกขาสหคตังทิฏฐิคตวิปปยุตตังสสังขาริกัง แปลครับ
จิตที่เกิดขึ้น
โดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยๆไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด เราได้แล้ว8ดวง อันนี้ก็ดูตามภาพแล้วกันนะครับ เดี๋ยววาดตามผม เดี๋ยวผมจะนำ โลภะมูลจิต8ดวงคือ
โลภะมูลจิต8ดวงคือ
ดวงที่1โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตาสัมปยุตตังอสังขาริกัง จิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจประกอบด้วยความเห็นผิด
โสมนัสสะ โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตาสัมปยุตตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่สองโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตาสัมปยุตตังสสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่สองโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตาสัมปยุตตังสสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่สามโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตาวิปปยุตตังอสังขาริกัง จิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่สามโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตาวิปยุตตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจ ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่สี่โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตวิปายุตตังสสังขาริกัง จิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่สี่โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตวิปยุตตังสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่ห้าอุเบกขาสหคตังทิฏฐิคตสัมปายุตตังอสังขาริกัง จิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่ห้าอุเบกขาสหคตังทิฏฐิคตสัมปยุตตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่หก อุเบกขาสหคตังทิฏฐิคตสัมปายุตตังสสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่หกอุเบกขาสหคตังทิฏฐิคตสัมปยุตตังสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่เจ็ด อุเบกขาสหคตังทิฏฐิคตวิปายุตตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉยไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่เจ็ดอุเบกขาสหคตังทิฏฐิคตวิปยุตตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉยไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่แปดอุเบกขาสหคตังทิฏฐิคตวิปายุตตังสสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉยไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด
ดวงที่แปดอุเบกขาสหคตังทิฏฐิคตวิปยุตตังสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉยไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด
ครบแล้ว8ดวง ใช้ได้แล้ว ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นโทสะมูลจิต2นะ โทสะมูลจิต2 โทสะสีดำแล้วกัน นะ ธรรมชาติที่ประทุษร้ายอารมณ์ สีดำ โทสะก็จะมีสองดวง นะดวงแรกก็เป็นอสังขาริกเกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวน ดวงที่สองก็จะเป็นสสังขาริกเกิดขึ้นโดยมีการชักชวน สีดำนี้แทนคำว่า โทมนัสสะ สหคตัง โทมนัสสะสหคตัง นะครับสีดำแปลว่าเกิดพร้อมด้วยความเสียใจนะ โทสะมูลจิตสองดวง พระบาลีที่จะต่อจากนั้นก็คือ
ไม่เสร็จแล้วหรือยัง
ปฏิฆะ ปฏิฆะสัมปยุตตังประกอบด้วยความโกรธ
ด้วยความสงบสงบ
นะ ในสำนักปฏิบัติธรรมชอบใช้นะ
ใช่
คำว่า ต้องสำรวมจิตนะระวังปฏิฆะ
ความขัดเคืองใจ
ก่อนก็ปฏิฆะอะไรเนาะพอมาเรียนวิธรรมถึงรู้ว่าเนี่ย
สี สี
แปลว่าโกรธ
ไม่ได้แปลว่าความขัดเคืองใจ
ก็ตัวเดียวกัน ขัดเคืองใจก็โกรธแหละครับ อันเดียวกัน ประกอบด้วยความโกรธ ต่อไป โมหะมูลจิตสองดวง นะ โมหะมูลจิตสอง โมหะมูลจิตสอง โมหะมูลจิตสองดวงนี้นะครับ เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนทั้งคู่ จึงไม่ใช้คำพระบาลีแยกว่าอสังขาริก
อือฮึ
เพราะทั้งคู่นี้เป็นอสังขาริกอยู่แล้ว นะ สงสัยเองไม่มีใครชวน นะมีสงสัยเองฟุ้งเองไม่มีใครชวนบางคนฟุ้งได้เป็นวันๆ ไม่มีใครชวนฟุ้งได้เป็นวันๆเลยนะ ลักษณะนี้ ปากกาสีแดงแสดงว่า พระบาลีที่จะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า อุเปกขาสหคตังนะครับ ดวงแรกเป็นวิจิกิจฉาสัมปยุตตังนะครับดวงที่หนึ่งนะครับ ดวงที่หนึ่งเป็น วิจิกิจฉาสัมปยุตตังวิจิกิจฉา สัมปยุตตัง ดวงที่สองเป็น อุทธัจจะ สัมปยุตตัง เรามาดูกันเลยโทสะมูลจิตสองดวงนะครับดวงที่หนึ่ง โทสะมูลจิตสองดวงดวงที่หนึ่งจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าโทมนัสสะ แล้วก็สหคตัง ปฏิฆะสัมปยุตตัง อสังขาริกัง แปลครับ จิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความเสียใจ ประกอบด้วยความโกรธ ดวงที่สอง โทมนัสสะสหคตัง ปฏิฆะสัมปยุตตังสสังขาริกังนะครับ แปลครับ จิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความเสียใจประกอบด้วยความโกรธ โมหะมูลจิตครับดวงที่หนึ่ง ปากกาสีแดงแสดงว่าต้องใช้คำขึ้นต้นว่าอุเปกขาสหคตัง วิจิกิจฉาสัมปยุตตังนะครับ
วิจิกิจฉา
นี่พระบาลีมีแค่คำนี้นะแปลครับ จิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสงสัย ดวงที่สอง อุเปกขาสหคตังอุทธัจจะ
สัมปยุตตัง
อุทธัจจะสัมปยุตตัง แปลครับ จิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความฟุ้งซ่าน นะครับ ว่าตามผมพร้อมกัน โทสะมูลจิตสองดวงคือ
โทสะมูลจิตสองดวงคือ
ดวงที่หนึ่งโทมนัสสาสหคตังปฏิฆาสัมปายุตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเสียใจประกอบเฮ้ยเอาใหม่ขออภัย
โดยไม่มีการชักชวน
เอาใหม่ขออภัยเริ่มใหม่เลย โทสะมูลจิตสองดวงคือ
โทสะมูลจิตสองดวงคือ
โทมนัสสาสหคตังปฏิฆาสัมปายุตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความเสียใจประกอบด้วยความโกรธ ดวงที่หนึ่ง
ยาวยาวยาว โทมนัสสาสหคตังปฏิฆาสัมปยุตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความเสียใจประกอบด้วยความโกรธ
ดูหนังสือตามไปครับจะได้ไม่หลง ดูหนังสือตามไป นะถ้าเกิดจะแบ่งครึ่งมันก็กระไรอยู่เดี๋ยวบาลีเดี๋ยวคำแปลเอารวดเดียวไปเลย นะดูสื่อตามไป ดวงที่สองโทมนัสสาสหคตังปฏิฆาสัมปายุตังสสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความเสียใจประกอบด้วยความโกรธ
ดวงที่สองโทมนัสสะสหคตังปฏิฆาสัมปยุตตังสสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความเสียใจประกอบด้วยความโกรธ
โมหะมูลจิตสองดวงคือ
โมหะมูลจิตสองดวงคือ
ดวงที่หนึ่งอุเบกขาสหคตังวิจิกิจฉาสัมปายุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสงสัย
ดวงที่หนึ่งอุเบกขาสหคตังวิจิกิจฉาสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความสงสัย
ดวงที่สองอุเบกขาสหคตังอุทธัจจสัมปายุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความฟุ้งซ่าน
ดวงที่สองอุเบกขาสหคตังอุทธัจจสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยความฟุ้งซ่าน
เนี่ย12 ดวง นะ ในช่วงพักเบรกนี้เราก็ซ้อมให้ดีเลย พักบ่ายก็เดี๋ยวจะขออาสาผู้กล้า นะ